แล้วก็จะมีเมลขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเมลจากที่ทางร้านให้ไปนะคะ แล้วกดรับรหัสไปเลย
ก็ต่างคนต่างมาลอกต่าง
แล้วก็ไป เข้าสู่ระบบอีเมล
บอกว่าไม่มีใคร
อันนี้จะเป็นตัว Hotmail นะคะบางคนก็จะได้เป็น
ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก
Gmail แล้วแต่คนนะคะ
จะลวง
แล้วก็ใส่ password ไปนะคะที่ทางร้านให้ไป
แต่ต่างคนต่างมาลอก
อ่ะ อันนี้
ต่างบอก
ถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ขึ้นตรงนี้นะคะ
ต่างแกล้งเป็น
ตรงที่ข้ามไปก่อนให้ลูกค้ากด
ห่วงก็จะมาลวงมาจับ
อ่า อันไหนสักอันนึงก็ได้ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
ให้น้ำใจ
หรือว่าเมลสำรองก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเมลสำรองแนะนำว่าให้เป็นเมลที่เราใช้จริงๆจะดีกว่านะคะ เผื่อเมลหายด้วย หรือแนะนำเป็นหมายเลขโทรศัพท์อันนี้จะดีกว่า แต่อันนี้หนูก็มีให้กดข้ามก็ข้ามไปก่อนนะคะ หรือว่าจะกรอกเลยก็ได้ แล้วกดใช่นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นแล้วก็ตรงนี้มันจะขึ้นว่ารหัสความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ copy แล้วก็ไปวางได้เลยแค่นี้เอง ง่ายๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็จะถูกบังคับให้เปลี่ยนรหัสผ่านอย่างนี้
รู้ว่าเธอน่ะร้าย แต่ว่าฉันก็ไม่ได้รัก
ถ้าถูกบังคับอย่างนี้ก็แอดมินก็สามารถ
ต่างคนก็แค่มาพักปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก็คงไป
ให้เปลี่ยนได้นะคะแต่ว่าถ้า ไม่เกินสองวันแนะนำว่าให้มาแจ้งทางร้านก่อนนะคะ
เธอน่ะร้ายกว่าเสือ
เรียบร้อยหลังจากนั้นก็กดไปเรื่อยๆเลย
แต่ว่าฉันก็เชื่อว่าร้าย
เดี๋ยวอย่างทางร้านนะคะเดี๋ยว
ต่างคนจะทิ้งชิงไปทันทีที่มีเว
อ่ะ
ลา ไม่เคยผูกพันให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตา
รอสักครู่หนึ่งนะคะเน็ตมันก็จะ กลางๆหน่อย
ไม่เคยต้องห่วง ไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรัก ไม่เคยต้องรอ ไม่เคยต้องมานั่งเพ้อรำพัน
หลังจากนั้นนะคะ กดถัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้
ถ้าเรา
ก็ต่างคนต่างมาลอก
ไม่เสียเวลามากเราก็กดตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดดีกว่า
ต่าง บอกว่าไม่ม
อันนี้แนะนำนะคะ เพราะว่ามันีก็จะช่วยเรื่องเฟซแข็งขึ้นมาระดับหนึ่ง
ใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจจะหลอกจะลวง แต่ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วงก็จะมาลวงมาจับให้น้ำใจ
แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ ระวังนะคะ ส่วนนี้ก็คือระวังลบบัตรตัวเองนะคะ ในที่เดินแอดไว้อยู่ แล้วกดถ้าไม่มีอะไรจำเป็นแล้วก็เรื่อยๆได้เลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว แค่นี้เองนะคะทุกคน
ไม่เคยผูกพันให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตา
ง่ายๆแค่นี้นะคะถ้า สอบถามก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่